การนำเสนอวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการจัดประสบการณ์ การเรียนรู้ระดับปฐมวัย สำหรับครูผู้สอน นางภัทร ใจลังกา ตำแหน่งครู เป็นครูผู้สอนระดับปฐมวัย โรงเรียนชุมชนต่อแพวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง ชื่อผลงาน การพัฒนาสมาธิเด็กปฐมวัย โดยใช้จิตศึกษา ความสำคัญของแนวปฏิบัติที่นำเสนอ เด็กปฐมวัย เป็นวัยที่สำคัญที่สุดสำหรับการพัฒนาของชีวิตมนุษย์ สิ่งที่เด็กได้รับประสบการณ์ และการเรียนรู้ในช่วง หก ปีแรกของชีวิต ถ้าเด็กได้รับการพัฒนา และได้รับการกระตุ้นด้วยวิธีการที่ถูกต้อง จะช่วยสร้างเสริมให้มีความพร้อมสมบูรณ์ ทั้งทางร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา แนวทางการแก้ปัญหาและพัฒนา จิตศึกษา คือการพัฒนาปัญญาภายใน หรือความฉลาดด้านใน หมายรวมถึงความฉลาดทางด้านจิตวิญญาณ และความฉลาดทางด้านอารมณ์ จากเหตุผลดังกล่าว ผู้ศึกษาจึงเลือก จิตศึกษา เพื่อพัฒนาสมาธิของนักเรียนระดับชั้นอนุบาลปีที่สาม โรงเรียนชุมชนต่อแพวิทยา เพื่อให้เด็กเกิดการรู้จักตนเอง มีสมาธิจดจ่อ มีความสนใจ ลดความเครียด เมื่อมีจิตใจสงบ ช่วยเพิ่มจินตนาการ และความคิดสร้างสรรค์กับกิจกรรม และมีสมาธิเพื่อเตรียมพร้อมที่จะทำกิจกรรมต่อไปได้อย่างมีความสุข จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน จุดประสงค์ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมและพัฒนาสมาธิของนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่สาม สอง เพื่อใช้กิจกรรมจิตศึกษาในการพัฒนาสมาธิของนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่สาม เป้าหมาย เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนมีการพัฒนาสมาธิผ่านกิจกรรมจิตศึกษาร้อยละแปดสิบ เป้าหมายเชิงคุณภาพ หนึ่ง นักเรียนมีการพัฒนาสมาธิสู่ในระดับที่สูงขึ้น สอง นักเรียนได้รับการฝึกฝนสติกำกับตัวเองได้เพื่อพัฒนาปัญญาภายใน กระบวนการผลิตผลงานหรือขั้นตอนการดำเนินงาน การออกแบบผลงาน หนึ่ง ศึกษาปัญหาในการมีสมาธิของเด็กปฐมวัย สอง ศึกษาหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สาม ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับกิจกรรมจิตศึกษา สี่ วางแผนการออกแบบกิจกรรม และแผนการจัดประสบการณ์ รวมทั้งการจัดหาวัสดุอุปกรณ์ ห้า สร้างกิจกรรมจิตศึกษา ได้แก่ หนึ่ง กิจกรรมลีลามือ สอง กิจกรรมมหัศจรรย์ของไม้ขีดไฟ สาม กิจกรรมถ้ำใครเอ่ย สี่ กิจกรรมโยคะ ห้า กิจกรรมแต้มสี หก นำกิจกรรมจิตศึกษาทดลองใช้กับนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่สาม พร้อมทั้งมีการประเมินผลการใช้กิจกรรม เจ็ด นำผลการประเมินการใช้กิจกรรมปรับปรุงผลงานให้ดียิ่งขึ้น การดำเนินงานตามกิจกรรม การพัฒนาสมาธิเด็กปฐมวัย โดยใช้จิตศึกษา ได้ใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ ในการพัฒนาดังนี้ หนึ่ง Plan กำหนดเป้าหมาย การวางแผนการทำงาน เตรียมวัสดุอุปกรณ์ สอง ดู การลงมือปฏิบัติตามแผนกิจกรรม กระบวนการจัดกิจกรรม หนึ่ง ขั้นเตรียมสภาวะจิต ครูและนักเรียนกำกับสติด้วยการทำกิจกรรมบอดี้สแกน เบรนยิมแบบต่างๆ สอง ขั้นกิจกรรม การชง รับประสบการณ์ รับข้อมูล เชื่อม เชื่อมตนเอง จากประสบการณ์เดิมและข้อมูลใหม่ที่ได้รับ เชื่อมกันและกัน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ใช้ การทำชิ้นงาน การนำเสนอผลงาน สาม ขั้นจบ หนึ่ง สรุปสิ่งที่ได้จากกิจกรรม สอง ขอบคุณกันและกัน การจัดกิจกรรมการพัฒนาสมาธิก่อนเรียนของเด็กปฐมวัย โดยใช้จิตศึกษาวันละ ยี่สิบ นาที จำนวน สี่ สัปดาห์ สัปดาห์ละ ห้า วัน สาม เช็ค ตรวจสอบผลงาน สี่ แอค ปรับปรุงผลงานให้ดีขึ้น ประสิทธิภาพของการดำเนินงาน หนึ่ง เด็กมีการพัฒนาสมาธิที่ดีขึ้น สามารถฝึกฝนสติ จดจ่อ ใส่ใจ เคารพ เห็นคุณค่าในตัวเองและคนอื่น สอง เด็กมีพัฒนาการทั้งสี่ด้าน ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สาม เด็กมีความกระตือรือร้นให้ความสนใจในการทำกิจกรรม การใช้ทรัพยากร สื่อ อุปกรณ์สำหรับจัดกิจกรรม เป็นสื่อที่มีอยู่แล้วจากมุมต่างๆในห้องเรียน และสื่อมัลติมีเดีย ผลการดำเนินการ ผลสัมฤทธิ์ และประโยชน์ที่ได้รับ ผลที่เกิดตามจุดประสงค์ หนึ่ง การจัดกิจกรรมจิตศึกษา เพื่อส่งเสริมและพัฒนาการมีสมาธิของนักเรียน ชั้นอนุบาลปีที่สาม พบว่านักเรียนมีการพัฒนาสมาธิในระดับที่สูงขึ้น สอง นักเรียนระดับชั้นอนุบาลปีที่สาม มีการพัฒนาสมาธิโดยผ่านกิจกรรมจิตศึกษา ร้อยละ เก้าสิบจุดสองเจ็ด ผลสัมฤทธิ์ของงาน จากการดำเนินการ การจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาสมาธิเด็ก โดยจิตศึกษาของนักเรียนระดับชั้นอนุบาลปีที่สาม จำนวน สิบสอง คน เมื่อเปรียบเทียบพฤติกรรมเด็กก่อนและหลังการทำกิจกรรมดังนี้ มีสมาธิก่อนการทำกิจกรรม คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสองห้า หลังการทำกิจกรรม คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบจุดสองเจ็ด ซึ่งหลังทำกิจกรรม มีค่าเฉลี่ยร้อยละสูงกว่าก่อนทำกิจกรรม ประโยชน์ที่ได้รับ หนึ่ง เด็กมีความสนใจ มีความสุขกับการฝึกสมาธิ ผ่านกิจกรรมจิตศึกษา ส่งผลให้เด็กมีพัฒนาการทั้งสี่ด้าน สอง ครูมีความรู้ความเข้าใจ ได้พัฒนาความรู้ และทักษะการเรียนรู้การสอนเพิ่มขึ้น โดยใช้นวัตกรรมใหม่ๆ สาม โรงเรียนมีนวัตกรรมใหม่ๆ ในการต่อยอด เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของเด็กเพิ่มขึ้น สี่ ชุมชนมีความมั่นใจต่อการจัดการเรียนการสอนของครู ปัจจัยความสำเร็จ หนึ่ง เด็กสนใจและให้ความรู้ร่วมมือ ทำกิจกรรมจิตศึกษาเป็นอย่างดี สอง ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองเป็นอย่างดี ในการที่เด็กนำกิจกรรมไปต่อยอดที่บ้าน สาม เพื่อนร่วมงาน ได้รับการส่งเสริมเป็นที่ปรึกษาคอยให้กำลังใจ และให้คำแนะนำในการออกแบบกิจกรรม สี่ ผู้บริหาร ได้รับการส่งเสริม คำแนะนำ สนับสนุน มีการนิเทศ กำกับติดตามอย่างสม่ำเสมออย่างต่อเนื่อง บทเรียนที่ได้รับ หนึ่ง เด็กทุกคนได้ฝึกฝนการรู้ตัว มีสติ จดจ่อ ใส่ใจ เคารพและเห็นคุณค่าในตัวเองและคนอื่น สอง เด็กมีความกระตือรือร้นในการทำกิจกรรมจิตศึกษา สาม ผู้ปกครองมีความพึงพอใจ และมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมกับเด็ก เมื่อเด็กนำกิจกรรมมาต่อยอดที่บ้าน สี่ การประยุกต์ใช้กิจกรรมจิตศึกษา ใช้ได้กับทุกกิจกรรมการเรียนรู้ของเด็กปฐมวัย การเผยแพร่และการขยายผลต่อยอด การเผยแพร่ เผยแพร่ผ่านเฟซบุ๊กของตนเอง โรงเรียนชุมชนต่อแพวิทยา และกลุ่มพื้นที่นวัตกรรม ระดับปฐมวัยแม่ฮ่องสอน เผยแพร่กับเพื่อนครูในโรงเรียน เผยแพร่แก่ครูในกลุ่มเครือข่าย และครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก การเผยแพร่ผ่านไลน์กลุ่มห้องเรียนอนุบาล การขยายผลต่อยอด จากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ร่วมกับครูโรงเรียนชุมชนต่อแพวิทยา สามารถนำไปขยายผลเพิ่มเติม ไปยังระดับชั้นประถมศึกษา และต่อยอดกิจกรรมจิตศึกษา กิจกรรมภาษาไทยผ่านวรรณกรรม การเล่านิทาน ช่วยฝึกฝนทักษะสมอง อี เอฟ ของเด็กปฐมวัย ขอขอบคุณ คณะกรรมการทุกท่านที่ร่วมรับชมและรับฟัง ขอบคุณค่ะ